สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา review วิธีการใช้ฟังก์ชัน Morse code นะครับในนาฬิกา Casio G-Shock รุ่น dw-8800 นะครับหรือมีชื่อเล่นนะว่า Code Name นะครับนาฬิกา G-Shock ตระกูล Code Name นะครับจริงๆมีอยู่เพียงแค่ 2 รุ่นนะครับหรือมี 2 Generation เท่านั้นเองนะฮะโดยนาฬิกา Code Name รุ่นแรกเนี่ยจะเป็นรุ่น dw-8500 นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ 1441 นะออกขายในปี 1995 นะครับส่วนเรือนนี้นะครับที่ผมเอามา review เนี่ยนะครับจะเป็น Code Name Gen ที่ 2 นะจะเป็นรุ่น dw-8800 นะครับใช้โมดูลเครื่องคือ 1443 นะแล้วก็ออกวางขายในปี 1997 นะครับความแตกต่างของนาฬิกา Code Name ทั้ง2 Generation เนี่ยนะครับก็คือว่าใน Generation ที่ 2 เนี่ยจะมีฟังก์ชันในการส่งสัญญาณ Morse ได้ด้วยนะครับฟังก์ชันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่แปลกใหม่มากนะแล้วก็ไม่ได้พบเห็นในนาฬิกา Casio G-Shock ในรุ่นอื่นๆนะครับแม้กระทั่ง G-Shock ในรุ่นปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีฟังก์ชันนี้นะครับ Morse code เนี่ยจะเป็นรูปแบบการส่งสัญญาณแบบนึงนะครับที่จะเป็นการส่งสัญญาณเป็นเสียงนะครับหรือเป็นแสงก็ได้นะถ้าเป็นการส่งสัญญาณแบบเสียงเนี่ยนะครับก็จะเป็นการส่งสัญญาณแบบเสียงสั้นกับเสียงยาวนะหรือถ้าเป็นการส่งสัญญาณแบบเป็นแสงเนี่ยนะครับก็จะเป็นการกระพริบแสงนะกระพริบแบบเร็วกับกระพริบแบบช้านะฮะซึ่งการส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยก็มักจะนิยมใช้ในการสื่อสารอย่างเช่นในทางการทหารนะครับหรือในการส่งสัญญาณทางวิทยุทางไกลนะครับโดยการส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยก็เป็นการส่งสัญญาณแบบอย่างง่ายนะครับผู้ส่งและผู้รับเนี่ยจะต้องมีการถอดรหัสนะเช่นถ้าส่งเป็นเสียงนะครับผ่านคลื่นวิทยุเนี่ยเสียงบีบสั้นบีบยาวเนี่ยนะครับเรียงกันเป็นชุดเนี่ยแปลออกมาแล้วเป็นตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยนะครับงั้นผู้ส่งกับผู้รับจะต้องทราบการแปลงตัวสัญญาณเนี่ยนะครับเป็นตัวอักษรหรือเป็นข้อความนะครับซึ่งในนาฬิการุ่นนี้เนี่ยสามารถจะส่งเสียงนะเป็นรหัสมอร์สได้นะครับงั้นเดี๋ยวในคลิปนี้ครับผมจะสอนวิธีการใช้ตัวนาฬิการุ่นนี้นะครับในการส่งสัญญาณรหัสมอร์สออกมานะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูหน้าหลักของนาฬิการุ่นนี้ก่อนนะฮะ ตัวหน้า Home Time นะครับด้านบนเนี่ยก็จะบอกวันของสัปดาห์นะครับด้านล่างก็จะบอกปีนะ เลขเดือนนะครับแล้วก็เลขวันที่นะฮะก็คือปี 2024 นะครับเดือน 7 วันที่ 20 นะครับข้างล่างก็จะบอกเวลาปกตินะแสดงเวลาได้เป็นแบบ24 ชั่วโมงหรือ 12 ชั่วโมงนะครับ AM PM ก็ได้ ส่วนมุมทางด้านขวาบนเนี่ยนะครับเป็นช่องวงกลมเนี่ยอันนี้จะบอกโหมดต่างๆที่มีในนาฬิการุ่นนี้นะครับงั้นเวลาเราเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ยมันก็จะมีแถบสีดำๆขึ้นในแต่ละช่องของตัววงกลมนี้นะครับทางด้านซ้ายนะครับ ALM ก็คือ Alarm นะสามารถจะตั้งปลุกได้นะครับแต่ในการรุ่นนี้เนี่ยการตั้งปลุกได้แค่1รายการ STW คือ Stopwatch นะครับเป็นนาฬิกาจับเวลาได้ด้วยนะครับ CON ก็คือเป็น Contract นะสามารถจะบันทึกพวกเบอร์โทรศัพท์นะครับหมายเลขบัญชีธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยลงไปในนาฬิการุ่นนี้ได้นะครับบันทึกได้สูงสุด100รายการนะทางด้านขวานะครับที่มีลูกศรชี้ว่า Mission นะ Mission อันนี้ก็คือโหมด Mission Code นะครับMission Code คืออะไร Mission Code ก็คือเป็นการตั้งปลุกในรูปแบบหนึ่งนะเพียงแต่ว่าเมื่อเรามีการตั้ง วันเวลาในการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับเราสามารถจะบันทึกข้อความไว้ได้ด้วยนะว่าตอนที่ถึงเวลาที่เราตั้งปลุกไว้เนี่ยนะครับหรือตั้งเตือนไว้เนี่ยให้มันขึ้นข้อความปรากฏขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้จะมีความแตกต่างกับ alarm นิดนึงอ่ะนะ alarm เนี่ยปกติเราตั้งปลุกก็คือพอถึงเวลาที่เราตั้งไว้เนี่ยนาฬิกาก็จะดังเตือนถูกไหมฮะแต่ mission เนี่ยมันไม่ได้ตั้งแค่เวลาอย่างเดียวนะสามารถจะตั้งวันได้ด้วยนะครับก็คือถ้าเราตั้ง alarm เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนในทุกๆวันในเวลาที่เราเซตไว้นะแต่ mission เนี่ยให้มันแจ้งเตือนที่วันใดวันหนึ่งณเวลาใดเวลาหนึ่งได้นะครับและเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเนี่ยเราสามารถจะเซตให้มันขึ้นข้อความได้ด้วยนะเช่นอาจจะเป็นแจ้งเตือนวันประชุมนะครับหรือวันที่นัดหมายกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือตัว Mission Code นะครับสามารถจะเซตการแจ้งเตือนในรูปแบบนี้ได้นะส่วน MOR นะครับ MOR ก็คือ Morse Code นะซึ่งจะเป็นโหมดอันนึงที่เดี๋ยวเราจะคุยกันในคลิปนี้นะครับส่วนอันถัดมานะครับก็คือ Vital Stat นะหรือ ID เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโหมดสำหรับการบันทึกพวกข้อมูลส่วนบุคคลนะเช่นหมายเลขพาสปอร์ตนะครับกรุ๊ปเลือดอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเราสามารถจะบันทึกเข้าไปในนาฬิการุ่นนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งฟังก์ชันเหล่านี้นะครับก็จะมีความคล้ายๆกับนาฬิกา Casio ตระกูลพวก Data Bank อ่ะนะที่สามารถจะบันทึกพวกเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆได้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไล่ไปดูทีละโหมดนะและแต่ในคลิปนี้ผมจะเน้นไปที่ตัว Morse Code เป็นหลักนะครับ การเปลี่ยนโหมดนะครับก็กดปุ่มซ้ายล่างนะ โหมดแรกก็คือเป็น Contract นะครับเนี่ยก็บันทึกพวกเบอร์โทรต่างๆได้นะครับได้100รายการนะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว Mission Code นะก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับสามารถจะบันทึกการแจ้งเตือนนะครับณวันนะเวลาที่เราต้องการให้แจ้งเตือนได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ พิมพ์ข้อความสั้นๆนะไว้ด้านบนงั้นพอถึงวันเวลาที่กำหนดเนี่ยนะครับนาฬิกาก็จะมีเสียงบีบเตือนนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับก็จะขึ้นข้อความที่เรากรอกไว้นะ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็น Morse code นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปนี้นะครับ ถัดมานี้ก็เป็น Vital Stat นะก็คือบันทึกพวก หมายเลขสำคัญสำคัญนะครับหมายเลขพาสปอร์ตนะ รหัสบัตรอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับชื่ออะไรเงี้ยนะอันนี้เราสามารถจะบันทึกเข้าไปในนาฬิกาตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ถัดมาคือ alarm นะครับ alarm ตัวนี้มีแค่ alarm เดียวนะ ไม่ได้มีแบบหลาย alarm เหมือนกับในนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการแจ้งเตือนรายชั่วโมงได้ด้วยนะครับการตั้ง alarm ก็คือกดปุ่มซ้ายบนค้างไว้นะครับแล้วการเปิดปิด alarm นี่ครับก็คือกดปุ่มขวาล่างนะครับ นะกดครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการเปิด alarm นะจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อันนี้จะเป็นการปิด alarm แต่เปิด hourly time signal หรือการแจ้งเตือนรายชั่วโมงนะครับจะเป็นรูปกระดิ่งเล็กๆนะ หรือถ้าจะเปิดทั้ง2อันเลยก็คือเปิดทั้ง alarm ด้วยนะครับแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนรายชั่วโมงด้วยก็จะขึ้นสัญลักษณ์2อันแบบนี้นะครับ ถ้ากดอีกทีก็จะปิดไปนะมันจะไล่แบบนี้ไปนะครับเปิดทีละอันแล้วก็เปิดคู่แล้วก็ปิดนะครับ งั้นถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนค่าตั้งค่าอะไรในโหมดต่างๆนี่นะครับ พอกดปุ่มโหมดครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเด้งกลับมาหน้า Home Time นะ ซึ่งรูปแบบนี้นะครับในนาฬิกา Casio บางรุ่นเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นเก่าๆจะเป็นอย่างเงี้ย คือพอมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บกดโหมดครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะไม่ได้เลื่อนไปโหมดถัดไป มันจะเด้งกลับมาที่หน้า Home Time นะฮะ ก็ต้องไล่ใหม่นะครับ Vital ถัดมาก็เป็น Alarm แล้วก็เป็น Stopwatch นะครับ ก็เป็นนาฬิกาจับเวลานะก็ทั่วไปนะ อันนี้เหมือนกับในนาฬิกา Casio ทั่วไปเลยนะครับ แล้วกดอีกทีปุ๊บมันก็จะกลับมาที่หน้า Home Time นะ สังเกตไหมเมื่อกี้พอผมไล่โหมดอะนะแล้วผมไปยุ่งกับโหมดของตัว alarm เนี่ยนะครับกดเปิดกดปิดต่างๆเนี่ยพอผมกดโหมดอีกครั้งหนึ่งมันไม่ได้เป็นโหมด stopwatch ซึ่งเป็นโหมดถัดไปนะครับแต่มันจะเด้งกลับไปหน้า Home Time นะครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะ ผมกดอีกทีปุ๊บมันก็จะมาที่ stopwatch นะครับ แล้วค่อยกลับมาหน้า Home Time นะฮะ ซึ่งรูปแบบนี้ บางคนชอบนะครับบางคนก็ไม่ชอบนะครับเพราะรู้สึกว่ามันต้องวนใหม่อ่ะนะฮะ อย่างเงี้ยสมมติผมตั้ง alarm เปิดปิดอะไรต่างๆนะมีการยุ่งอะไรกับโหมดนี้สักอย่างหนึ่งอ่ะนะครับ แล้วพอผมกดโหมดครั้งนึงเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นโหมด stopwatch แล้วมันจะเด้งไปหน้า home time เลย นะครับจะเป็นอย่างนี้นะ Casio บางรุ่นจะเป็นอย่างนี้นะครับงั้นไม่ต้องตกใจนะว่าเอ๊ะนาฬิกาเราเสียเปล่าไม่ใช่นะครับมันถูกเซตไว้อย่างนี้นะแต่ถ้าเราไม่ได้ไป setting โหมดอะไรต่างๆเนี่ยพอกดปุ่มโหมดเนี่ยมันก็จะไล่โหมดไปเรื่อยจนครบอะนะครับแต่ถ้ามีการ setting ค่าปุ๊บเนี่ยพอกดโหมดนี้นะครับมันจะเด้งมาหน้า home time นะครับถ้าอยากจะไปโหมดถัดไปก็ต้องไปไล่ใหม่นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายการใช้รหัสมอร์สนะว่านาฬิการุ่นนี้มันน่าตื่นเต้นยังไงนะครับงั้นเราก็จะไปโหมดของตัว Morse code นะครับ อันนี้นะตัว Morse code นี่นะครับเราสามารถที่จะกรอกเป็นข้อความภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้เราแปลงข้อความเหล่านั้นเป็นรหัสมอร์สหรือกรอกเป็นรหัสมอร์สในรูปของ เสียงสั้นเสียงยาวนะเสียงบีบสั้นบีบยาวนะครับเข้าไปในตัวนาฬิกาและให้ตัวนาฬิกาเนี่ยถอดรหัสนะจากรหัสมอร์สชุดนั้นเป็นข้อความภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะให้ตัวนาฬิกาเนี้ยส่งเสียงบีบบีบนะเป็น Morse code ก็ได้หรือให้ตัวหน้าจอนาฬิกาเนี่ยที่มันมี backlight อยู่นี่นะครับให้ตัวไฟ backlight เนี่ยกระพริบแสงนะครับตามรหัสมอร์สก็ได้นะฮะอย่างแรกเลยนะเราต้องมาตั้งก่อนว่าเราจะกรอกข้อมูลเนี่ยเป็นรหัสมอร์สหรือเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นหรือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับให้เรากดปุ่มขวาล่างนะครับสังเกตหน้าจอด้านบนนะอันนี้เขียนว่า Morse อยู่นะครับถ้าเรากดปุ่มขวาล่างเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเช่นเป็น JPN ก็คือเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเป็นตัว Morse code นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเป็น A ถึง Z ก็คือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น Morse นะก็จะ ไล่สลับไปเงี้ยนะครับ นะเป็นรหัส Morse ภาษาญี่ปุ่นรหัส Morse ภาษาอังกฤษนะครับรหัส Morse ภาษาญี่ปุ่นเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกรอกเป็นอะไรนะครับสมมุติผมจะกรอกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษก่อนนะผมเลือกเป็น A ถึง Z นะครับ จากนั้นถ้าเราจะกรอกนะครับให้กดปุ่มซ้ายบนค้างไว้นะปุ่ม adjust เนี่ยนะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็น cursor กระพริบอย่างนี้นะครับก็ให้เรากดปุ่มขวาบนหรือขวาล่างนะเพื่อไล่หาตัวอักษรที่เราต้องการนะครับเนี่ยขวาล่างก็จะเหมือนกับเลื่อนเดินหน้านะครับขวาบนก็เลื่อนถอยหลังนะครับ สมมุติผมจะกรอกว่า ABC แล้วกันนะ ผมได้ตัว A ปุ๊บผม confirm โดยการกดปุ่มโหมดนะครับหรือกดปุ่มซ้ายล่างนะครับ มันก็จะเลื่อนไปยังตำแหน่งถัดไปนะB นะครับ เลยนะ A B นะครับ แล้วก็ C อย่างนี้นะครับ นะไล่ไปสมมุติผมลองไล่ย้อนกลับดูมั่งนะก็จะเป็นตัวเลขนะมันจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นตัวเลขนะครับเนี่ยไล่ไปนะ987นะครับเป็นตัวเลข แล้วก็เป็นตัว Z นะครับไล่ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ผมลองกรอกนะเดี๋ยวผมลองกรอกแบบมั่วๆนะครับ อันนี้กี่หลักละนี่5หลักนะต่อไปหลักที่6นะครับหลัก6นะ ผมใส่เป็นเลขนะหลักที่6ต่อไปหลักที่7นะครับอันนี้หลักที่8อันนี้หลักที่9นะครับอันนี้หลักที่ 10ผมเป็นเลข0แล้วกัน หลักที่10นะครับอันนี้หลัก10หลัก11ถัดมาหลัก12นะครับอันนี้หลัก13หลัก14หลัก15นะครับอันนี้หลัก16นะกดโหมดอีกทีนะครับ ย้อนกลับมาแปลว่าการกรอกข้อความหรือตัวเลขเนี่ยได้16หลักนะครับงั้นถ้าเกิดพอผมกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บนะ จะออกจากหน้านี้นะครับก็กดปุ่ม adjust ทีหนึ่งนะครับ นะพอมาปุ๊บนะครับก็จะขึ้นข้อความนะครับที่เรากรอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะ วิ่งอยู่ด้านบนนี้นะครับเราสามารถจะแปลงข้อความหรือตัวเลขชุดนี้เนี่ยเป็นรหัสมอร์สได้นะครับโดยการเปลี่ยนโหมดนะจากไอตัว A ถึง Z เนี่ยเป็น Morse นะครับโดยการกดปุ่มขวาล่างนะครับ อันนี้ก็เป็น Morse นะ พอเปลี่ยนเป็น Morse ปุ๊บนะครับ ข้อความหรือตัวเลขเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นรหัสมอร์สเห็นไหมก็จะมีขีดกับจุดนะครับขีดก็คือเหมือนกับถ้าเป็นเสียงก็คือเป็นเสียงยาวนะจุดก็คือเป็นเสียงสั้นนะครับถ้าเป็นการเปล่งแสงหน้าจอเนี่ยขีดยาวก็คือเป็นแสงที่ยาวหน่อยนะจุดก็คือเป็นแสงกระพริบสั้นๆนะครับเราสามารถเปิดเสียงได้นะครับโดยการกดปุ่มขวาบนนะเดี๋ยวต้องรอให้มันวิ่งให้จบก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับสังเกตนะพอกดปุ่มขวาบนเนี่ยมันจะมีไอคอนเล็กๆอยู่3แบบนะครับคือเป็นจุดเหมือนกับเป็น สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมใหญ่แล้วก็รูปโน้ตดนตรีนะครับตัวสี่เหลี่ยมเล็กเนี่ยก็คือไม่ได้มีเสียงนะครับสี่เหลี่ยมใหญ่คือให้หน้าจอเนี่ยมันเปล่งแสงออกมานะเป็นรหัสมอร์สนะครับส่วนโน้ตดนตรีก็คือเป็นการทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยเปล่งเสียงออกมาเป็นรหัสมอร์สนะครับอย่างนี้นะ ในระหว่างที่ส่งรหัสมอร์สอย่างนี้นะครับเราสามารถจะหยุดได้นะครับโดยการกดปุ่มขวาบน นะเมื่อหยุดไว้ก่อนนะครับ กดอีกทีก็จะให้มันส่งสัญญาณต่อ พอจบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าเดิมนะ หน้าเดิมที่เป็นสี่เหลี่ยมเล็กก็คือไม่มีเสียงนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้มันมีเสียงอีกทีนะ ก็คือมันต้องรอให้ไอ้ชุดตรงนี้มันวิ่งครบก่อนนะ ถ้าเกิดผมกดปุ่มขวาบนตอนนี้มันก็คือแค่หยุดเฉยๆ ก็คือ pause ไว้เฉยๆนะ หยุดไว้เฉยๆนะครับ ต้องรอให้มันวิ่งจนครบก่อนนะครับพอครบปุ๊บนะครับ ขึ้นตรงนี้นะ เรากดได้เป็นเสียงนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ หรือถ้าเรากดปุ่มขวาล่างนะครับ มันก็จะเป็นการเลื่อนไปยังการแสดงผลอื่นๆนะอย่างนี้เป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็คือชุดรหัสมอร์สเนี่ยมันเป็นชุดเดียวกันนะ แต่ถอดรหัสเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับ หรือเป็นภาษาอังกฤษนะ นี่มอร์สนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษก็คือ A B C อะไรต่างๆ ที่เรากรอกไว้ตอนแรกนะครับ ก็จะสับกันไปอย่างนี้นะ คือพอเป็นมอร์สเนี่ยนะครับ ก็ส่งสัญญาณเสียงได้ ส่วนสี่เหลี่ยมใหญ่ไอคอนนี้นะครับ เป็นการส่งสัญญาณเป็นแสงกระพริบที่หน้าจอนะครับ สังเกตนะ หน้าจอมันกระพริบผมลองปิดไฟนะครับ นะเห็นไหมฮะ ตัวหน้าจอมันก็จะกระพริบเป็นแสงนะครับ แสงเปิดสั้นเปิดยาวก็จะสัมพันธ์กับไอตัวขีดกับจุดนะ ตามรหัสมอร์สนะครับเดี๋ยวผมลองให้มันเปิดอีกทีนึงนะ อย่างนี้นะครับ ก็จะมีแสงกระพริบหน้าจอแบบนี้นะ ส่งเป็นรหัสมอร์สนะครับ โดยใช้แสงนะ ไม่ได้ใช้เป็นเสียงนะครับ งั้นการส่งสัญญาณรหัสมอร์สเนี่ยนะครับ ในนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมี 2 แบบ เป็นเสียงก็ได้ หรือเป็นแสงกระพริบหน้าจอก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะลบข้อความชุดนี้นะครับ ก็คือกดปุ่ม adjust ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ กดปุ่มขวาบนขวาล่างพร้อมกันนะครับ จะเป็นการเคลียร์ข้อมูลทั้งหมดนะฮะ ขึ้นว่าเคลียร์นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองกรอกเป็นรหัสมอร์สดูนะว่าจะทำยังไงนะครับ ก็ออกจากการตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกการแสดงผลเป็นมอร์สนะครับ ก็คือกดปุ่มขวาล่างนะ เป็นมอร์สนะครับ แล้วก็กดปุ่ม adjust ค้างไว้นะครับ ทีนี้มันจะขึ้น cursor แบบนี้นะครับ เหมือนกับเป็นเครื่องเคาะส่งสัญญาณรหัสมอร์สนะครับ การกรอกเนี่ยมันจะกรอกได้ 2 แบบเท่านั้นก็คือเป็นขีดกับจุดนะครับ โดยปุ่มขวาบนเนี่ยจะเป็นการกรอกแบบจุดนะ ส่วนขวาล่างเนี่ยเป็นการใส่สัญลักษณ์ขีดนะครับ ก็เราสามารถจะใส่ชุดคำสั่งหรือรหัสมอร์สอย่างเงี้ยลงไปได้นะครับ แต่รหัสตรงนี้จะต้องมีความหมายนะ คือมันจะต้องสัมพันธ์กับการถอดรหัสของตัวจุดกับขีดของรหัสมอร์สเนี่ยเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะฮะ หรือภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะครับ ถ้ากรอกรหัส ชุดนี้นะครับไม่ถูกนะ มันก็จะไม่ได้แสดงผลเป็นตัวอักษรหรือเป็นตัวเลขที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ในหน้านี้เนี่ยถ้าเรากรอกผิดนะครับ เรากดปุ่มตัว G นะ หรือปุ่มเปิดแสงเนี่ยเพื่อลบได้นะครับนะลบได้นะ อย่างนี้นะครับ สมมุติผมจะกรอกคำว่า TimeMind แล้วกันนะครับ ตามชื่อช่องนะ ตัว T ก็จะเป็นขีดนะครับ นะ แล้วก็ตัว I นะครับตัว I อันนี้ผมกดโหมดครั้งหนึ่งเพื่อขึ้นตัวอักษรถัดไปนะครับตัว I ก็จะเป็นจุด2จุดนะครับ I นะครับ แล้วก็ตัวอักษรถัดไป M M จะเป็นขีด2ขีด นะครับก็คือถ้าเป็นเสียงก็คือเป็นเสียงยาว2เสียงติดกันนะครับ แล้วก็ตัว E ก็จะเป็นจุด1จุดนะครับ time นะถัดไปนะครับตัว M ตัว M ก็เป็นขีด2ขีดนะ แล้วก็ตัว I ก็จะเป็นจุด2จุดนะครับ แล้วก็ถัดไปตัว N ตัว N เป็นขีด1ขีดแล้วก็จุด1จุดนะครับ นะ แล้วก็ตัว D จะเป็น1ขีดแล้วก็2จุดนะครับซึ่งไอรหัสเหล่านี้เนี่ยเราไปหาดูก็ได้นะว่าตารางรหัส Morse code เนี่ยที่แปลงเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับจะต้องเป็นขีดหรือเป็นจุดเรียงยังไงนะครับ อันนี้ผมกรอกเสร็จปุ๊บผมก็กดปุ่ม adjust 1 ครั้งนะครับ อยากให้มันเปิดเสียงนะก็กดเป็นโน้ตดนตรีนะครับ ก็จะเป็นคำว่า TimeMind นะแต่ถ้าไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเมื่อกี้ถูกไหมนะครับเราเปลี่ยนจากหน้าจอ Morse นะเป็น A ถึง Z ก็ได้นะครับ นะ นี่นะครับ นี่ TimeMind นะเห็นไหม ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นตัวนาฬิการุ่นนี้เนี่ยกรอกเป็นข้อความภาษาอังกฤษก็ได้กรอกเป็นรหัส Morse ก็ได้แล้วก็ทั้งสองอย่างนี้แปลงกลับไปกลับมากันได้นะครับแล้วก็ในหน้าจอของ Morse เนี่ยให้มันส่งเสียงเป็นรหัส Morse ก็ได้หรือเป็นกระพริบหน้าจอเป็นตามรหัส Morse ก็ได้นะครับถ้าอยากจะลบนะครับผมกด adjust 1 ครั้งนะครับ ก็ลบในหน้านี้ก็ได้นะครับหรือไปลบในหน้าของ Morse code ก็ได้นะ ในหน้านี้นะครับในหน้า Morse เนี่ยผมกดปุ่มซ้ายบนค้างไว้นะครับ นี่มันก็ขึ้นกระพริบอย่างนี้นะ กดปุ่มขวาบนขวาล่างพร้อมกันก็ได้นะครับหรือถ้าในลักษณะอย่างนี้เนี่ยกดปุ่มเปิดแสงนะตัว G เนี่ย ครั้งหนึ่งนะครับมันจะเป็นการลบทั้งหมดนะครับแต่มันต้องขึ้นกระพริบทั้งหมดนะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็จะว่างแล้วนะเราสามารถจะกรอกข้อความต่างๆเข้าไปได้นะครับออกจากหน้าจอนี้ก็กดปุ่ม adjust ทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่มีการบันทึกอะไรละนะก็เป็นว่างๆนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะในการส่งสัญญาณ Morse นะครับซึ่งก็เป็นฟังก์ชันที่สนุกๆนะของนาฬิกา Casio G-Shock ในยุคก่อนนะในยุค 90 นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้พบเห็นในนาฬิกา Casio ในยุคปัจจุบันนี้แล้วนะครับถามว่ามีประโยชน์ไหมนะครับก็ไม่แน่ใจนะว่าคนที่ใช้นาฬิการุ่นนี้เนี่ยได้ใช้ฟังก์ชันตัว Morse code เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ผมว่ามันก็สนุกดีนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยที่ผมชอบนะก็คือไฟหน้าจอของรุ่นนี้เนี่ย สามารถจะกดเปิดค้างได้นะครับ คืออย่างนี้นะฮะ สมมุติผมอยู่หน้าบอกเวลาอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นนาฬิกา Casio G-Shock ในรุ่นปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาเรากดไฟหน้าจอเนี่ยนะครับเรากดปุ่มปุ๊บเนี่ยไฟอาจจะค้างขึ้นมา1วิ2วิ3วิ5วิแล้วแต่รุ่นนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยถ้าเรากดปุ่มเปิดไฟค้างไว้เนี่ยไฟหน้าจอจะค้างตลอดเลยนะครับจนกว่าเราจะเอามือออกจากปุ่ม ซึ่งอันนี้คือดีมากนะดีมากเลยบางครั้งเราอยากจะกดเพื่อดูข้อมูลบนหน้าปัดนานๆเนี่ยนะในการรุ่นใหม่ๆเนี่ยกดค้างไว้เนี่ยมันก็ขึ้นแค่แป๊บเดียวอะนะมันก็ดับไปนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ย กดไฟค้างไว้ปุ๊บสว่างตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะนี่นะครับถ้าเกิดผมกดปุ่มเปิดไฟนะผมกดเปิดค้างเลยนะครับ นี่นะขึ้นค้างตลอดเลยนะครับ ขึ้นค้างตลอดเลย แต่เปิดค้างไว้นานก็ไม่ดีนะเปลืองแบตนะครับก็ในการรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้เป็นรุ่นที่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับไม่ได้เป็นระบบทับโซล่านะใช้แบตเตอรี่ปกตินะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนาฬิกา G-Shock ที่ผมมีจะโดยส่วนใหญ่จะเป็นนาฬิกาที่ใช้ระบบทับโซล่านะคือใช้โซลาร์เซลล์นะครับ มีอยู่ไม่กี่เรือนนะที่ผมเก็บไว้ที่เป็นรุ่นที่เป็นถ่านธรรมดาเนี่ยนะครับก็จะมีรุ่นนี้นะครับที่เป็น code name นะที่ผมเก็บไว้นะครับด้วยเหตุผลเดียวเลยนะก็คือมันมีฟังก์ชัน Morse code กับ Mission Code นะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มันหาไม่ได้ในนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นอื่นๆนะฮะในแง่การใช้งานคงไม่ค่อยได้ใช้นะครับโดยเฉพาะตัว Morse code เนี่ยก็ไม่รู้จะใช้กับใครนะครับแต่มันสนุกดีไงบางทีเราก็หยิบมาเล่นอะไรเงี้ยครับกดรหัสกดโค้ดคำสั่งหรือกดข้อความให้แปลงเป็นรหัสมอร์สให้มันส่งเสียงอะไรนะครับมันก็เพลินๆดีอะนะฮะทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็น วิธีการใช้ฟังก์ชัน Morse code นะครับของนาฬิกา Casio G-Shock Code Name นะครับรุ่น dw-8800 นะครับหรือเป็นตัว Code Name Gen 2 นะครับตัว Code Name Gen แรกเนี่ยนะครับไม่ได้มีฟังก์ชัน Morse code นะมีเฉพาะใน Gen 2 ตัวนี้นะครับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่มีนาฬิการุ่นนี้นะครับเราอาจจะไม่เคยเล่นฟังก์ชันนี้มาก่อนเลยนะหรืออาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากจะหานาฬิกาสนุกๆมาใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นอันนึงนะครับที่มีฟังก์ชันแปลกๆให้เราได้ใช้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ